มาอยู่ที่สุจินดาแทงช่องไปแล้วครับ แล้วแตะลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินให้จุดโทษครับโอ้ลูกนี้ จวนเจียนจวนเจียนหลายทีครับ นะประพลนาดีทำฟาวมาสองครั้งครั้งนี้ ทำให้ทีมได้จุดโทษแล้วครับ
จังหวะนี้ เข้าบอลได้ก่อนครับณพดล นาดีนะครับผู้เล่นหมายเลขห้าสี่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งเวลาหลังนะครับโอ้โหแต่เจ้าตัวยังไม่ลุกเลยนะครับ ล้มไปในจังหวะนี้ สามารถเรียก จุดโทษให้กับทีมได้นะครับ โอ้ต้องชมคนแทงบอลด้วยนะครับทางด้าน หมายเลขสามสิบแปดนะครับสุจินดาสิงหาราชนะครับโอ้โหเป็นคนที่ออกบอลได้ดีมากนะครับ แทง
แล้ว แล้วดูว่านี่นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับศรันย์ ศรีเดช นี่ครับ มีเกมเดียวนะครับที่ยิงประตูไม่ได้คือแพ้พิษณุโลกเกมแรกศูนย์ประตูต่อสองนอกนั้นนี่ยิงทุกเกมนะครับ จะแพ้ชนะว่ากันอีกทีครับศรันย์ ศรีเดช ดวลกับจีรศักดิ์คุณพันธ์ศรันยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหจะเหนือชั้นไปไหนครับ ศรันย์ ศรีเดช
ความมั่นใจนี่เกินร้อยครับศรันย์ ศรีเดช
ในนาทีที่ห้าสิบหกของการแข่งขันครับโรงสีแม่ใจธนะโชติวัฒน์
นี่ครับแล้วมาดีใจกับเพื่อนเลยโอ้โหเพื่อนนี่ใจหายใจคว่ำแน่นอนครับ โอ้ยิงจังหวะนี้เป็นการ
ขึ้นนำสโมสรกำแพงเพชรเอฟซีครับ
ทำประตูนะครับ นี่ครับวิ่งมาก่อนจะ
จากการยิงจุดโทษของผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
โอ้ชิปไม่ขึ้นด้วยนะครับแต่ ล้มลงไปก่อนครับทางด้าน
สุวรรณศรี เดช
ธีรศักดิ์คุณพันธ์ โอ้โหถือว่าเลือดเย็นจริงๆครับศรันย์ ศรีเดช